เสียงประตูไม้เก่าเคลื่อนเบาๆ เหมือนมีใครแอบเปิดทิ้งไว้ทั้งคืน ทั้งที่ก่อนนอนก็ล็อกกลอนแน่นหนา หาดหินงาม เกาะหมาก ตราด ใครๆก็บอกว่าสวย แต่สำหรับผมมันเริ่มน่าขนลุกตั้งแต่เช้าวันที่สาม อากาศเย็นเยือกผิดปกติ ทั้งที่เป็นหน้าร้อน แสงแดดยามเช้า สาดส่องลงมากระทบผิวน้ำทะเลเป็นประกาย แต่กลับให้ความรู้สึกอึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังกดทับ หินสีดำเงาวับเรียงรายอยู่เต็มหาด วันแรกที่มาก็เห็นมันกระจัดกระจายทั่วไป แต่พอเช้ามันต่อมา มันกลับเรียงเป็นวงกลม วงใหญ่ซะด้วย ผมไม่ได้คิดอะไรมาก อาจจะเป็นฝีมือนักท่องเที่ยวคนอื่น แต่เช้าวันนี้มันมีวงใหม่เพิ่มขึ้นมา วงที่เล็กกว่า อยู่ใกล้กับวงเดิม หินแต่ละก้อนดำสนิท เหมือนเพิ่งถูกขัดให้เงา ผมเดินเข้าไปใกล้ รู้สึกเหมือนมีสายตาเป็นร้อยคู่ จับจ้องมองอยู่ ขนลุกชันไปทั้งตัว อุณหภูมิลดฮวบ จนเห็นไอเย็นออกมาจากปาก อยากลอง อยากรู้ว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่คนเก่าคนแก่เล่าขานกันมาหรือไม่ ผมก้าวเข้าไปยืนกลางวงหินวงใหม่ ความเงียบเข้าปกคลุม ทุกสรรพสิ่งหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงคลื่นก็พลันเงียบหาย แล้วผมได้ยิน เสียงกระซิบ เบา แผ่ว เหมือนเสียงลม เหมือนเสียงน้ำ แต่ฟังดูเหมือนเสียงคน มา เล่น ด้วย ไหม มันไม่ใช่แค่เสียง มันคือ ชื่อ ชื่อของผม ซ้ำไปซ้ำมา ดังขึ้น เรื่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เหงื่อเย็นเยียบไหลซึมตามไรผม ขาเริ่มสั่น หายใจไม่ออก อยากจะวิ่งหนี แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างตรึงเท้าไว้กับพื้น ผมพยายามฝืน กัดฟัน หลับตาปี และเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติ แสงแดดยังคงส่อง คลื่นยังคงซัด แต่บนผืนทรายรอบวงหิน มีรอยเท้า รอยเท้าเล็กๆจำนวนมาก